คุณอรุณีถวายกฐินหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ทำบุญกฐินบุญที่ดินกับลูกเชิญด้านนี้จ้ะ คุณธีรยุทธ์และครอบครัวหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ทอดกฐินสามัคคีกับลูกเชิญจ้ะ ทำบุญถวายกันนะสังฆทานก็ขึ้นด้านบนลูก เลือกชุดขึ้นถวายด้านบนจ้ะ บุญกฐินบุญที่ดินก็เชิญด้านนี้ลูก
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่วัดห้วยใหญ่พัทยานะคะ วันนี้มีโอกาสได้มา ไหว้พระทำบุญค่ะทุกคน วันนี้พามา ชมโบสถ์ค่ะ โบสถ์สวยมากทุกคน สวยงามจริงๆ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่โชคดีอีกวันหนึ่งค่ะทุกคน ปกติก็จะมาทำบุญที่วัดนี้บ่อยเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ค่อยมีโอกาสได้เข้าไปไหว้พระประธานในโบสถ์เลย แต่วันนี้โชคดีค่ะทุกคน มีโอกาส นะคะ มีโอกาสได้มากราบไหว้ พระประธานในโบสถ์ค่ะ ดูรอบโบสถ์นี่สวยมาก สวยจริงๆ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไป กราบพระประธานในโบสถ์ค่ะ เข้ามาด้านในโบสถ์ก็มีความสุขใจค่ะ กราบพระประธานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะเราออกไปด้านนอกกันค่ะ ยังมีอีกหลายจุดค่ะที่สวยๆงามๆนะคะ ความสวยงามของโบสถ์นะคะ อดไม่ได้ค่ะที่จะถ่ายเยอะไปนิดนึงนะคะ แต่ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นค่ะ ว่าโบสถ์นี่สวยงามจริงๆ แต่ช่วงนี้รอบๆนะคะ ด้านนอกก็เขาก็ยังมีการก่อสร้างอะไรอีกหลายๆอย่างค่ะ อาจจะมีเสียง ดังไปบ้างนะคะ
คุณเบญจมาศถวายหนึ่งร้อยบาทจ้ะหนูเชิญนะลูกเชิญจ้ะ
ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นวิหารหลวงพ่อก้านค่ะ พระเกจิดังแห่งวัดห้วยใหญ่นะคะ วัดห้วยใหญ่ ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีค่ะ
สองอย่างก็ดีลูกร่ำรวยร่ำรวย บุญกฐินบุญที่ดินนะลูกเชิญ คุณนกน้อยและครอบครัวหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกราบสรีระท่านค่ะ
ถวายกฐินถวายที่ดินลูก
หลวงพ่อก้านวัดห้วยใหญ่ ข้างบนกันนะคะ
เชิญครับบุญที่ดินบุญกฐินเป็นเชิญนั่งเลยลูก
วิหารหลวงพ่อก้าน
ปินตาทองแก้วหนึ่งร้อยบาทสาธุ
สวยมากทุกคน
บุญกฐินลูกทำบุญกฐินกันนะ ไปทำบุญกฐินบุญที่ดินกันนะเชิญจ้ะ ปีละหนลูกกฐินปีละหนนะ
ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันค่ะ ขึ้นไปกราบสรีระหลวงพ่อก้านค่ะ
รัศมีพร้อมครอบครัวถวายกฐินหนึ่งกองสาธุ เบียร์ไก่ย่างต้มข่าสาธุ ต่อหมูขาวไก่ย่างต้มข่าคุณเบียร์ รัศมีขอเชิญสาธุ
ค่ะหลังจากเรากราบสรีระหลวงพ่อก้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป ไหว้พระราหูค่ะ ที่วัดห้วยใหญ่นี้มีพระราหูด้วยค่ะ
ก็เลือกชุดด้านในชุดด้านบน ทำบุญถวายสังฆทานกันนะเลือกชุดด้านใน
พระราหูทางวัดจะเปิดให้ไหว้ทุกวันนะคะ
ถ้าไปเลือกชุดด้านในลูกชุดด้านบน
ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็น แต่ถ้าสำหรับวันพุธจะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ
เลือกชุดสังฆทานกันด้านในลูกชุดด้านบน ชุดวิหารกันนะ ถ้าเข้าไปเลือกชุดด้านในลูกชุดถวาย ทำบุญถวายสังฆทานกันลูกเชิญจ้า เลือกชุด
ค่ะ ถ้ามีโอกาสนะคะ มีเวลาว่างก็มาเที่ยวที่วัดห้วยใหญ่ได้นะคะ
พร้อมแล้วชุดด้านบนลูก ทานกฐินทานที่ดินกันแล้วเชิญ
อยู่ไม่ไกลค่ะ อยู่ที่ตำบลห้วยใหญ่
เราหลวงพ่อทำบุญที่ดิน
อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ
สังฆทานชุดด้านใน
เลยพัทยามานิดเดียวค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ทำบุญสบายใจแล้วนะคะ
ด้านบนลูก ทานกฐินทานที่ดินกันแล้วเชิญ
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เราหลวงพ่อ ทำบุญที่ดิน